บอกเลยเทสลากูสุดในรุ่นนะตีสัตว์ ตามยากจัดเลยนะ
ผมประกาศ
ไม่ได้ หรอครับมันเปิด
ได้ลำบาก
มีใครรู้ป่ะ
ยากถ้าออกสตาร์ทอย่างเงี้ยยาก
เริ่ม
เทสลาพังแล้วไอ้แล้วเทสลาพังแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ซ่อมรถก่อนไอ้เหี้ยบิลลี่ชัวร์ยิงยางมึงอ่ะ ไม่เป็นไรแค่นี้มันก็สอบผ่านแล้วมันขี้โกงตำรวจจะไม่มีการโกงเว้ยตี
อะไรอ่ะ ว่าอย่างเหี้ย ลุงดูหวอหน่อยจุดหวอหน่อยไปไหนกันละ
ไม่มีกูไม่ได้เป็นตำรวจ
ดูหวอไม่ได้นี่หว่า เออวะ เว้ยเหี้ยจริงนะ
ไอ้เหี้ยบิลลี่ยิงมึงชัวร์ป้าบ
ไม่ครับโอเค เว้ยเราตามมาดีๆอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้พวกเหี้ยไม่มีฝีมือเลยไอ้สัตว์
รวมเนี่ยรวมหน้ากระดาษกลางใหม่ครับ
นี่ไงเรารอคันแรกเลยเนี่ย
ไปบ่อยแล้วดิ
อะไรครับโดนยิงยางอ่ะโดนยิงยาง
ไอ้เหี้ยบิลลี่ยิงไอ้บิลลี่ยิง
นี่คืออะไรอ่ะยิงยางกันน่ะ
มีได้ไหมอ่ะหรือว่าเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มึงยิงยางทำไมวะไอ้เหี้ย
อะไรกระสุนอยู่
ยิงยางทำไม
มึงยิงไอ้สัตว์จะตอแหลไอ้เหี้ยบิลลี่กูรู้ มีใครยิงนอกจากมึงไอ้เหี้ยอย่ามามั่ว
เออ
โอ้งั้นแต่เริ่มเลย
ไอ้คันขวาเนี่ยเอ้ยมึงยิงเขาทำไมเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหไม่ใช่แล้วพี่
มีเรื่อง
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยจริงนะไอ้สัตว์
พี่ล้อแดงชนผมพี่
อะไรกูชนมึงตอนไหน
เนี่ยไม่เทสลาหรือให้เปลี่ยนรถไหม ดูทรงแล้วเทสลาไม่ค่อยไหว
ความผิดมัน
ไหวไหวครับไหวครับแต่โดนยิงยาง
คุณต้องใช้คำว่ามัน เอาเดี๋ยวมึงลองดูก่อนก็ได้ จังหวะออกตัวมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ตำรวจอ่ะ
ตัวเท่ากันนะ
เ
ริ่มไหมครับ
โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห เฮ้ยแค่นี้ก็ชนกันแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันจะให้ไล่ยังไงอ่ะ ไปไหนอะเทสลาไปไหน
น่าขึ้นข้างบนปะ
เทสลาไปไหนอะ เทสลาไปไหนอะ ตามไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยแค่กลับออกมาก็ชนกันชิบหายไปวอดนะลุง
ต้องไล่ทีละคันไป
ใช่ถูกต้องครับ เพื่อนทีละคันใครหลุดกันหมดก็ตามนั้น
นี่ไง ตีไปไหน ไหวไหมเนี่ย
ก็นึกว่าไม่เริ่มไม่ไล่แล้วไง
อย่าตัดใจสิ สวยชนไว้นั่นแหละ เออถือว่าเราผ่านถือว่าเราผ่าน
ถึงแล้วถึงแล้ว คุณไม่เห็นใช่ป่ะครับถึงครับ
ถึงอ่ะ
มีกล่องซ่อมมาพี่มีกล่องซ่อมปะ
อะไรนะ
ช็อตไหนครับนี่
โอ้มาถึงก็เปิดก็ชนกันแล้ว
ถึงครับ
เออ
นวดจัด
มันบอกกูบอกมึงแล้วว่าถ้าออก
อุ้ย
ถ้าออกมาแล้วชนเลยทำไง
เราบอกแล้ว
พี่มีกล่องซ่อมป่ะพี่เราต้อง
เราสองคนวะสุดหล่อ
มึงจะใช้อย่างนี้ไม่ได้เว้ยแล้วไปเหี้ยถ้ากูโดนชนอย่างเงี้ยกูก็ร้องได้ไปสัตว์กูออกมากูโดนชนตูดแล้ว
พี่แล้ว
ก็โดนชนเหมือนกัน
จะเปลี่ยนกฎละให้ทีละคันดีกว่า
ใช่ครับไล่ทีละคันดีกว่าครับไล่ทีละคันดีกว่าก็ไม่ต้องรับอะไรมา
ไม่ได้วัดฝีมือเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เอา taser มาเดี๋ยว taser มาเดี๋ยวเนี่ย taser มาเลย taser เนี่ย
เทเซ่เขาหน่อย
เออ taser มาเลยเอามาเลย เอามาเลย
คันลงเริ่มก่อนก็ได้
เอามาเลย taser มาเลย taser มาเลย
มาที่ผมก็บอกนะครับ
เอาที่ผมก็บอกนะลุงเอา
เนี่ยจะ
แต่คันอื่นรอหน้าสนอกัน
ไม่เอาให้ลุงเลยผมไม่ยิง
ไม่มึงก็ใช้ดิมันจะใช้คู่กันไง อะไรเนี่ยไอ้ตี ไม่เอาอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยมา
พี่จะยิงหรือพี่จะขับ
เอาอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าอย่างเดียวจะถือว่า
ยังไม่ได้ taser เลยครับ
จบละ
พี่ครับยังไม่ได้ taser
รอทีละ คัน
ไปใกล้เนี่ยเทสลาผมแรงไหมครับเป็นไงดีไหมจูนเนี้ย
สุดสุดครับสุด
สุดเลยใช่ปะ
ใช่ครับสุดมาก อะไรนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะอีกรอบนึง ฮัลโหลว่าไงนะ อะไรนะเมื่อกี้จ๋าอะไรนะ หนึ่งสองสาม
ฮะ report เพื่อนเลยดู เทล่าไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ตั้งใจไปเต๋เมมหน่อย แค่เข้าใกล้ได้จบเลย เหมาทุกป้ายน้องกู อะไรวะ
แต่แล้วลุงนี่ไง
เหินไม่ได้เต๋ ใช่คันนี้เหรอวะทำไมชุดมันส้มๆวะ
ลุง
เออตั้งใจไป จะไม่โดนแตกสวย แตกแล้ว มึงยิงโดนมึงยิงโดนมึงยิงโดนสุดยอดสุดยอดแตกแล้วแตกแล้ว ยาด
เอ๋ โอกาสมีเร็วกว่านี้จริงๆกับเราอ่ะ จะพลาดไป ลงไม่ได้
ให้ผมขับไหมครับ
โหจะดีเหรอลุง เดี๋ยวเขาหาว่า
คนเดิมคนเดิม
ให้ผมขับได้ไหมผมอยากขับเทสลาหนีบ้างอะครับแล้ว ผมน่าจะไม่ขับเก่งเท่าตำรวจท่านนี้หรอก
โอ้ยลุงทำไม่เก่งหรอก
ได้ ไม่ยุติธรรม
นี่คือคันแรกผ่านแล้วใช่ไหมครับ
คันแรกเดี๋ยวสอบใหม่ด้วย
ฮะสอบใหม่
สอบใหม่สอบใหม่ไอ้ใครให้เทเซอร์สีไปดึงมันกลับมาดิ
มึงต้องสอบใหม่อยู่แล้วแหละไอ้เฮียมึงชนตูดกูว่า
ไม่ผมออกคันแรกครับผมออกคันแรก
มึงเลี้ยวมาจะบ้านแล้วกูแล้วมึงเบียดอ่ะกูก็ต้องเปลี่ยนทางใหม่ไม่มันชนตูดกูไปแล้วจริงๆเบี้ยวเลยคันแรก
ไม่ ไม่ใช่ผมไม่ได้ ผมซ้ายสุด
ลงมาทำอะไรก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมประกาศเรียกก็ได้ครับว่าใครได้ใครผ่าน
แต่พี่ เหินไม่ขึ้นไง
ไม่งั้นเดี๋ยวผมไปคนนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เออผมนั่งไปก็ได้
ว่าคู่ต่อไปใครสอบคู่ต่อไป